พรีเซนเตอร์ชาบูชิ ชาบูชิ ชาบูชิ จะชาบูหรือซูชิ เนื้อคารูบรีนะคะ ขออนุญาตคนให้มันแบบไม่พันกัน อันนี้ต้องกินกับน้ำจิ้มงาเท่านั้นถึงจะใช่ อ่าสุกแล้วกินได้ เราก็ตักมาเลยนะคะ
กรอบที่ตามหา กรอบที่จริงใจ
ใคร นี่นะคะ สุกละ ขอแค่นี้ละ เนื้อเนี้ยคือแบบอร่อยที่สุดในชาบูชิแล้วอ่ะ นี่นะคะ เราก็สั่งน้ำจิ้มงามา อันนี้เขาไม่มีเสิร์ฟมาต้องสั่งเพิ่ม ก็คือมันเดืออะ เนี่ยนะคะ เสิร์ฟไม่หยุด
เรื่องอะไร